สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ JEEPTECH แกะของลองเลยนะครับ วันนี้จะมาแกะให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นสินค้าจากแบรนด์ ELGATO นะครับ เป็น Flex Arm S นะครับ สองตัวนะครับ คู่กับ Master Mount นะครับ Master Mount L อาจจะล้นเฟรมนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆแกะให้ดูทีละตัวนะครับผม โดยนี่นะครับ Distributor ที่เป็นผู้นำเข้านะครับ ก็จะเป็นบริษัท e s s e n t y นะครับผม อ่าถ้าใครเคยได้ยินชื่อนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่าประกันเทพแน่นอนนะครับ อืม ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าจากแบรนด์ ELGATO นะครับ ของใหม่เลยนะครับ ไม่มีใครสปอนนะครับ สปอนตัวเองนะครับผม แกะให้ดูจะๆเลยนะครับอืม โอเค นะครับ นี่คู่มือนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ภายในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สองชิ้น เป็น Flex Arm S นะครับ ทีนี้เราซื้อมาสองตัวนะครับ เป็นสองระยะเลยนะครับผม ให้ดูวัสดุก่อนนะครับ Made in ไต้หวันนะครับ โอ้ ค่อนข้าง ค่อนข้างแน่น แน่นปักเลยนะครับ น่าใช้งานมากครับผม โอเค ถ้าสองตัวมาต่อกันนะครับ ได้ความยาวประมาณนี้ อุ้ยคุ้มนะ เออ คุ้มนะ อืม ได้ประมาณนี้ โอเคเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะในส่วนของ Master Mount L ก่อนนะครับ ใหญ่สะใจจริงๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เปย์ตัวเอง ในอนาคตนี่ผมว่าสักวันหนึ่ง Facecam ก็ต้องมาผุดมาเกิดกับผมผมจริงๆ แต่อาจจะไม่ใช่ในฐานะนะครับ ของคนรีวิวแล้ว อาจจะเป็นในฐานะของเจ้าของแทนนะครับสำหรับตัว Facecam นี่ นี่นะครับ ภายในก็จะมีลักษณะออกแบบประมาณนี้นะครับ นี่ เนื้อหาภายในท่านว่าประมาณนี้นะครับ โอเค อื้อหือ โอ้โห อย่างแน่นนะครับ มียางรองให้นะครับ ของจริงอย่างหรูนะครับ ของอย่างเนี้ยบ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมมันถึงมีราคานะครับ พอสมควรนะครับ ส่วนอันนี้เขาก็แถมในส่วนของตัว เคเบิลคลิปมาให้นะครับ เอาไว้เก็บสายนะครับ สามชิ้นนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะประมาณนี้หมดแล้วนะโอเคนะครับ รอบๆนะครับ เอ๊ะผมชอบตรงนี้ ผมอะชอบโลโก้แบรนด์เขาจริงๆนะ อ่า อันนี้นะครับตัว นี่นะครับ โอ้โห โคตรสูง โคตรสูง อ่ะ เดี๋ยวเราไป โอ้โห เดี๋ยว เรามาดูที่หัวบอลกันก่อนนะครับ เนาะ หัวบอลนะครับ เราจะมาต่อกับตัว Flex Arm นะครับ ก็คลายมันออก เดี๋ยวไปรีวิวความสูงของมันอีกทีหนึ่ง สูงเกินนะครับ คลายออกนี้นะครับ แล้วก็ถอดบอลออก หัวนี้สำคัญเลยนะครับ เป็นตัวต่อกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาบอลตัวนี้มาใส่นะครับ อ้าว อ้าว หลุดนะครับ ประมาณนี้ ทุกคนเห็นภาพไหม ประมาณนี้ แล้วก็ปิด ปรับเข้าให้นะครับ ตอนแรกก็ยังไม่ต้องขันแน่นมากเนาะ ให้มันสามารถให้ตัวอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ต่อด้วย element ต่อไปนะครับ เป็นการเพิ่มความยาวก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทำโต๊ะรีวิวมาจนถึงกลางห้องได้พอดีนะครับ ซื้อ ELGATO มารีวิว ELGATO นะครับ อันนี้ผมแจ้งตามตรง <laughs> ซื้อ ELGATO มาเพื่อทำรีวิว ELGATO ด้วยกันนะครับ มันก็เป็นงานนะครับ เราก็ต้องลงทุนเพื่องานของเราเองถูกไหมอ่าแล้วก็ตัวจบนะครับ ปลาย ก็เป็น Flex Arm S ตัวตัวสั้นนะครับ
หลับไปแล้ว
โอเคครับ มีพ่อพ่อเดินบอกว่าลูกหลับแล้วนะครับ โอเค นี่ต่อเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ ก็ขันเข้านะครับ โคตรเรียว เขาเรียกว่า real review นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราลองดูระยะไกลบ้าง ตอนนี้เราต่อไปถึงไหนแล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ที่จริงในโปรโมชั่นเนี่ย ถ้าผมซื้ออีก สามร้อย ผมได้อีก ผมได้อีกตัวนึงเลยนะ Flex Arm S เนี่ย แต่แบบ <laughs> ซื้อ ซื้อมาต่ออะไรอีกอะ <laughs> นี่ก็ยาวแล้วปะ นี่ นี่ก็ยาวนะ เอ๊ะหรือว่าเอาอีกอันดีวะ อ่ะ อันนี้ก็จบด้วยหัวบอลตัวสุดท้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปยกขึ้นตั้งดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ จากโต๊ะที่เรารีวิวกันเมื่อกี้นะฮะ ตัว <laughs> Master Mount L นะครับ สามารถยาวขึ้นได้แบบขนาดนี้เลยนะ ไปดูใกล้ๆนะครับ ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ Flex Arm S สองตัวนะฮะ แล้วก็สามารถถ่ายรีวิวได้เลยครับ กลางโต๊ะนะครับ โต๊ะผมนี่น่าจะยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ออกมาได้กลางโต๊ะเลยนะครับ พอนะ ผมว่าพอ เดี๋ยวไปลองดูมุมกล้องกันนะครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหม อันนี้คือมุมที่ผมแบบทวินหาจริงๆนะ แบบ <laughs> เป็นมุมที่เราแบบ เฮ้ย เอาของมารีวิวแล้วแบบ ไม่ต้องกลัวชนขาตั้งไง เออ แบบนี้โอเคมากเลยอ่ะ ผมแบบ เออ สวัสดีครับ JEEPTECH แกะของลงเลยครับ มีของมารีวิวครับ อะไรเงี้ย นี่คือมุมที่แบบ มันเกิดมาเพื่อ Master Mount L แล้วก็ Flex Arm เลยนะครับ ที่เราสามารถจัดมุมรีวิวสินค้าได้แบบนี้เลยอ่ะ เพราะปกติผมจะใช้ในส่วนของตัว ปลดให้ดูอะเรียวๆกันไปเลย จะใช้ตัวเนี้ยนะครับ ขาตั้งกล้องแบบ สี่ห้าร้อยบาทเนี่ยมานั่งกดมุมอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับ JEEPTECH แกะของลงเลยนะครับ แล้วก็มาอย่างงี้ปุ๊บ ผมก็จะเอื้อมมือมาติดนู่นติดนี่ใช่ไหม แต่วันนี้ไม่ละ เนี่ยครับ มี Flex Arm S สองตัวนะครับ แล้วก็ Master Mount L สุดยอดจริงๆครับ แล้วก็ตัวที่จับโทรศัพท์ตัวหนึ่งพอแล้วนะครับ หรือว่าในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีในส่วนของตัว อ่า Facecam Pro นะครับ มาช่วยทำรีวิวอะไรแบบนี้มากขึ้นนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ มีความสุขมาก <laughs> โอเค คุ้มมากนะครับ คุ้มมากๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ JEEPTECH ของลองเลยนะครับ ห้องไม่ได้เก็บนะฮะรกมาก ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับในส่วนของตัว Flex Arm S นะครับ แล้วก็ Master Mount L นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ